มาพักผ่อนหย่อนใจกันเด้อเว้ยเด้อ วันหยุด วันหยุด บ่ได้ไปเวียกมื้อนี้เนาะ พักผ่อน เลี้ยงแบ้ เลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวพี่น้องเนาะ อยู่กับธรรมชาติ อากาศโคตรดีพี่น้อง ฟังเสียงลมเนาะ วันหยุดอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง อากาศโคตรดีเลย แบ้พี่น้อง เลี้ยงแบ้ เลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวพี่น้อง วันหยุดอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า